สวัสดีค่ะ ครูลูกนกนะคะ นักกายภาพบำบัดและครูสอนพิลาทิสค่ะ ที่คลินิกกายภาพบำบัดฟิสิโอพิลาทิสจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ผลิตภัณฑ์หลักของลูกนกณตอนนี้นะคะ คือพิลาทิสบำบัดค่ะ พิลาทิสเพื่อสุขภาพ กายภาพบำบัด และการจัดอบรมในองค์กรค่ะ คลินิกของลูกนกนะคะ อยู่ใกล้ๆกับสนามบินค่ะ รถไม่ติดเลยนะคะ มาวงแหวนรอบสองถนนมหิดลก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าหาทางไม่เจอนะคะ โทรค่ะ ศูนย์ เก้า แปด แปด ศูนย์ สอง สี่ แปด หก หนึ่ง เดี๋ยวตามลูกนกไปดู แอล ซี ดี แรกของลูกนกกันเลยค่ะ ไปค่ะ แอล ซี ดี แรกค่ะ พิลาทิสบำบัดค่ะ
อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า แอล ซี ดี เนี่ยคืออะไรครับ
อ่า แอล ซี ดี นี้นะคะ เป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งค่ะ ที่มุ่งเน้นรักษาและบำบัดอาการโรคทางกายภาพบำบัดนะคะ อย่างเช่นถ้าปวดคอบ่าไหล่ เราก็จะทำการยืดหน้าอก ยืดกล้ามเนื้อทางด้านหน้า เพิ่มแรงสะบักทางด้านหลัง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เครื่องนี้ค่ะ มีประโยชน์และมีข้อดีมากมายเลยนะคะ เราสามารถยืดอกในเครื่องนี้ที่เราอาจจะสามารถหาได้ยากจากกีฬาอื่นได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเราจะสาธิตให้ดูนะคะ มือกำสองข้าง ดันแขนขึ้นหายใจเข้านะคะ หายใจออกโยกอกทางด้านหน้าบิดหัวไหล่ลง เราจะรู้สึกตึงที่หน้ารักแร้ค่ะ ท่านี้ช่วยปรับบุคลิกภาพ เพิ่มการเคลื่อนไหวของมุมหัวไหล่ และกล้ามเนื้อกระดูกสันหลังส่วนบนค่ะ แอล ซี ดี นี้นะคะ เหมาะกับคนที่มีปัญหาปวดต่างๆ รักษามาตรงไหนก็ไม่หายสักทีค่ะ ถ้าเกิดเป็นโรคทางกายภาพนะคะ ไว้ใจที่นี่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยเน้นความยั่งยืน เน้นการเพิ่มแรงกำลังกล้ามเนื้อในส่วนที่อ่อนแอของเฉพาะบุคคลคนนั้น เน้นเพิ่มความยืดหยุ่นที่เฉพาะส่วนตัวบุคคลค่ะ รับรองว่าทำพิลาทิสบำบัดกายภาพบำบัดที่นี่ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ แอล ซี ดี ต่อไปนะคะ ของเราก็คือกายภาพบำบัดค่ะ นี่นะคะคือห้องกายภาพบำบัดโดยที่เราใช้เครื่องมือ เลเซอร์ shock wave คลื่นกระแทก อัลตราซาวด์ประคบแผ่นร้อนค่ะ และนี่ก็คือเตียงรักษาทางกายภาพบำบัด ซึ่งเราจะเน้นการใช้มือของนักกายภาพบำบัด หนึ่งสมองสองมือในการดูแลคนไข้ของเราให้หายปวดบรรเทาอาการเจ็บอย่างตรงจุดด้วยเทคนิคทางกายภาพบำบัดค่ะ
แอล ซี ดี นี้เหมาะกับใครครับคุณนก
เหมาะกับผู้มีปัญหาทางกายภาพ เจ็บปวดเหมือนกัน แต่ว่าต้องการ shortcut ทางลัดในการรักษาเพื่อมาควบคู่กับการออกกำลังกายดีขึ้นในระยะยาวค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณปวดส้นเท้ารองช้ำนะคะ ลูกนกขอแนะนำเลยว่าคุณเนี่ยจะต้องทำ shock wave ค่ะ คลื่นกระแทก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 เข้าไปอย่างน้อยสองอาทิตย์ติดกันสัก สามถึงสี่ session และทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อน่อง กล้ามเนื้อสะโพก กล้ามเนื้อขาทั้งหมด พร้อมกับเสริมแรงกล้ามเนื้อน่องและกล้ามเนื้อสะโพกไปในเวลาเดียวกัน แบบนี้ค่ะ ผลลัพธ์จากที่จะอยู่แค่หนึ่งร้อยมันจะพุ่ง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 ทะยานเหมือนกับจรวดขึ้นท้องฟ้าเลยค่ะ และ แอล ซี ดี ที่สามนะคะ ของเราก็คือคลาสพิลาทิสกลุ่มค่ะ คลาสที่นี่นะคะมีทั้งพิลาทิส reformer พิลาทิส chair และพิลาทิส mat นะคะ ของเรามีความหลากหลายถึง เจ็ด สไตล์ด้วยกันค่ะ คลาสแรกคือยืดเหยียดค่ะ เหมาะกับผู้ที่มีปัญหาอาการตึงติดทางลำตัว คลาสที่สองคือ comfy นะคะ เป็นคลาสนอนอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่มีนั่งไม่มียืน คลาสที่สามค่ะ คือคลาส Office Syndrome เหมาะสำหรับผู้มีปัญหาปวดคอบ่าไหล่ คลาสที่สี่ค่ะ Total Body เล่นทั้งตัวมีการฝึกในท่า plank ด้านข้าง และ plank ตรงกลาง คลาสที่ห้านะคะ คือคลาส Abs and Upper Body เน้นเพิ่มแรงแกนกลางหน้าท้องและลำตัวส่วนบน คลาสที่หกค่ะ Abs and Lower Body คือเล่นแกนกลางหน้าท้องและลำตัวส่วนล่าง และคลาสสุดท้ายค่ะ คลาส chair คลาสนี้คือคลาสที่สนุกมันมากเป็นการใช้อุปกรณ์กับพิลาทิส chair อย่างเช่นตัวนั้นนั่นเองค่ะ
ห้องคลาสเนี่ยให้ผลลัพธ์แตกต่างจากการทำเดี่ยวยังไงครับ
หนึ่งนะคะ คุณจะได้ความสนุกพบปะสังคมกับสิ่งใหม่ๆ มีแรงกระตุ้นจากสิ่งเร้าภายนอกค่ะ และสองค่ะ คุณจะมีกำลังใจในการแต่งตัวออกมาเจอเพื่อนฝูง เจอ energy ใหม่ๆ มีพลังในการกลับไปใช้ชีวิตอย่างทรงคุณค่าค่ะ ลูกนกได้แนะนำครบทั้งสาม แอล ซี ดี แล้ว เดี๋ยวเบรกหน้าเราไปดูกันนะคะว่าลูกนกเนี่ยมีแพ็กเกจอะไรบ้างค่ะ และแพ็กเกจของที่นี่นะคะ เรามีแพ็กเกจอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม จุดจุดจุดแปด แพ็กเกจหลักๆด้วยกันนะคะ มีแพ็กเกจรักษาปวดคอบ่าไหล่ ปวดส้นเท้ารองช้ำ กล้ามเนื้อขาตึง กระดูกสันหลังคด ลดปวดเข่าเสื่อมพิลาทิสเริ่มต้น ตั้งครรภ์หลังคลอดและไหล่ติดนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ แพ็กเกจทดลองเรียนค่ะ ก็คือเรียนหนึ่งครั้งในราคาพิเศษ private พิลาทิสหรือกายภาพบำบัด หรือพิลาทิสบำบัดนะคะ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือคลาสเรียนกลุ่มพิลาทิสค่ะ ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ คุณครูของเราที่นี่นะคะ เป็นนักกายภาพบำบัด ซึ่งสอนพิลาทิสและการออกกำลังกายบำบัดได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวลูกนกเองเนี่ยก็คือนักกายภาพบำบัดค่ะ ที่จบจากมหาวิทยาลัยมหิดลเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองค่ะ top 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 ใน top นะคะ ทีมงานทุกคนคือนักกายภาพบำบัดที่สอนพิลาทิสและการออกกำลังกายเพื่อการรักษาได้ค่ะ แต่ละคนนะคะมีความรู้มี passion มีความมุ่งมั่นที่จะดูแลคนไข้และนักเรียนของเราในมือให้ดีที่สุดค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ต้องการปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาทางเจ็บปวดกายภาพบำบัดเพิ่มเติม ปรึกษานึกถึงครูลูกนกได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ